อิจฉาแทนจัง ตามหาลูกสาวเหมือนนะครับ ดูว่าอาย ความรู้สึกจะเป็นยังไงวันนี้วันที่ความสำเร็จของลูก นะครับ
เดี๋ยวฝากถามเขาว่าสอบในที่เท่าไหร่
เดี๋ยวพ่อถาม
เวลาสอบในที่เท่าไหร่ สอบในที่โหล คุณครูยังทำบัตรชิมอยู่เลยนะครับ อันนี้ป.6 เนาะม.3 อีกใช่ไหม
ครับผมม.3 อีก
พ่อก็เสียเก้าเหนือมาให้ม.3
ขณะที่โหลยังได้ซ้ำนี่ครับโอ้ยไฟเมียเบิ่งครับที่โหลยังได้ซ้ำนี่ ฟาด มันซ่อนหลาย นะครับนี่แหละครับความหักของพ่อ นะครับที่มีต่อลูกสาวนะครับ นี่ก็คือ congratulation ความสำเร็จของอีหลาน้อยนะครับ ครับก็คืออีหลาน้อยพอเพิ่นมอบให้ นะครับ ไอ้นี่โอกามานะครับ ยินบ่พบนะครับอีหลาเลยนี่ นะครับตุ๊กตาอีกครับตุ๊กตาอีก พ่อคนหอมแก้มครับ นะครับ
เอาเถื่อยเบิร์ดพี่
น้ำตาไหลแล้วครับตอนนี้ นะครับไม่เห็นหน้าเลยตอนนี้อาย
คุณย่าอีกคุณย่าอีก
นะครับคุณยายอีกแม่ลำอีกมอบให้อีกครับมงกุฎ นะครับแล้วก็ดอกไม้โอ้ยอดซ่อนเนี่ยนะครับเนาะ อดซ่อนหลายครับอดซ่อนหลาย นะครับ
เอาที่ซอย
ก็เห็นหน้าอะไรนะ
เบิ่งครับเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพอเบิ่งยานะครับมากเลยนะครับน้องอาอาย นะครับแล้วก็พ่อนกนะครับมาแสดงความยินดีกับลูกสาวนะครับโอ้ยสวัสดี นะครับความสำเร็จ
เก็บมาเนี่ย
ครับผม
หน้าที่ของย่าแม่
ครับของคุณย่า
ไปแม่จะไปยืดใจแล้วก็ยืดให้ไหนยังจะได้
ถ่ายครับพ่อคุณย่าครับความสำเร็จนะครับ
ไป
ให้ลูกเขาลูก
เอา
ไป
ถ่ายครับความสำเร็จ นี่พระเอกบอกว่าแค่ป.6 ครับ ถ้าม.3 สอบได้ที่ดีๆนะครับจะได้ให้เยอะกว่านี้นะครับพ่อบอกนะครับพ่อบอกให้เยอะกว่านี้ นะครับโอ้ยขอโทษนะครับเนาะ เชิญครับใครจะให้ท่านผู้อำนวยการกับคณะครู นะครับ ผูกแขนนะครับ ยังที่จะเป็นผอ.หรือจะเป็นผอ.ก็ได้มา ร่วมกิจกรรมนะครับ เนื่องจากเป็นอีกหนึ่งวิชาการนะครับสำหรับการบริหาร นักเรียนม.3 ครับมารับของขวัญจากคุณครูด้วยนะครับนักเรียนม.3 มารับของขวัญจากคุณครู นะครับ โอ้นะครับคุณโฟมก็ได้ ตุ๊กตา นะครับ เยอะแยะนะครับ
มาถ่ายรูปกับพี่มา
คุณแพมก็ได้ราชินีเงินล้านเลยคุณแพมนะครับ ไม่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะเอา ของขวัญพิเศษมาให้คุณโฟมนะครับ เป็นคู่ถังกับ ผ้าเช็ดรถให้ช่วยทำงานในช่วงปิดเทอมนะครับ และหลายคนวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็นี่คือขั้นแรกนะครับแค่ขั้นแรก จากนั้นอนาคตของลูกเราก็ต้องช่วยกัน ประคับประคองนะครับ คุณพ่อคุณแม่ หนุนส่งโรงเรียนส่งเสริม นะครับก็จะทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ โรงเรียนไม่ค่อยได้เรียนนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ปกครอง ที่ให้เกียรติ มาร่วมพิธีมาร่วมกิจกรรม อันเป็นกิจกรรมมงคลในวันนี้นะครับก็ดีใจแทนนะครับลูกๆและหลาน นะครับ
เครื่องได้เลย โอเค
วันนี้มีรถแห่นะครับบ่าย 2
มันเศร้าอัดกันบ่เศร้าอัดกันบ่
ช่วยงานบุญ
อัดบ่
วันนี้